สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกคนจ้า มื้อนี้ตัวเด่นเลขเด่น4ตัวบน เลขเด่น4ตัวบนมาครบ3ตัวบนนะคะ มาแล้วค่ะครบ10สูตรแล้ววันนี้สาวดำก็จะมาสรุปให้ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับสูตร ที่1นะคะ สูตรที่1นะคะก็จะมี7143สาวดำตัดเอา147นะคะ147ค่ะ บัดนี้เลข2ตัวสาวดำเอาที่17เอ้ย71เด้อพี่น้อง71ค่ะ โหกันแล้วเนาะบัดนี้มาสูตรที่2ค่ะ สูตรที่2สาวดำตัดเอาที่607 2ตัวตัด07ค่ะ แล้วกันพี่น้องเนาะ4 10เลขเด่น4ตัวบน มาครบ3ตัวบน4ไอ้10ชุดก็เป็น40ตัวเลข3ตัวมี40หางนางสิตัดออกเอาแค่10หางเท่านั้นนะจ๊ะเด้อ ถ้าก็มาเบิ่งกันมาลุ้นกันมาลุ้นน้ำกันว่ามื้อวันที่1มิถุนายนมานั่งลุ้นหน้าจอน้ำกันนะจ๊ะ ว่าที่นางตัดมันสิเข้าบ่ เนาะพี่น้อง FC เรียกร้องกันมาหลายว่าให้นางตัดให้แน่ มันหลายตัวซื้อ บ่เข้าใจซื้อบ่ไหวดอกแม่นความเพิ่นล่ะจ้ะ ถามว่าคันแม่นความเพิ่นเป็นจังเฮ็ดพอนางเฮ็ดเนี่ยนางเฮ็ด10สูตรมันเข้า5สูตร6สูตรค่ะ เข้า5สูตร6สูตรค่ะสาเหตุที่นางบ่ตัดแต่พี่น้อง FC เรียกร้องมาให้นางตัดให้แน่ซั่นนางสิตัดเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าเด้ออาจสิไปตัดตัวออกเข้าก็ได้ นางก็บ่ฮู้คือกันนางก็เลยสิเฮ็ดได้งวดแรกเด้อค่ะนี่ อ้าวมาต่อมาเลขเด่น7401นางตัดเอาตัวใด3ตัวนางตัดเอา407 2ตัวตัดเอา7007เด้อพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะฟังเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาเลข สรุปใบที่5ที่อธิหารนางตัดเอาที่5038นางตัดเอาที่305 2ตัวเอา5005เด้อพี่น้อง ต่อมาก็เป็นสูตรที่ เอา โอ้ยเอาสูตรที่3แล้วไปเอาสูตรที่5เลยจังไดเนาะให้นี่ <laughs> โอ้ยบ่ได้ฮ้องเพลงบ่ <laughs> สูตรที่4ซั่นดอกเอา <laughs> สูตรที่4เลขเด่นอยู่ที่7480นั่งตัดเอาที่780 2ตัวเอาที่80ค่ะพี่น้องสูตรที่4เด้อ สาบานก็ได้ที่ลบจากใจลบได้แต่เบอร์ คิดแล้วสองเราไม่น่ามาเจอคืนนั้นที่เธอไปแล่นางเดียว10 ปีที่จากพี่บอกรักมากรักอย่างแน่นเหนียวนี่เธอไม่พบงานหนังน้องเดียวพี่คงต้องเที่ยวตามหาแต่เธอ พบแล้วมาจากพี่แยกความรักออกไปจากใจความสุขที่มีไม่ทันเท่าใดสี่ห้องหัวใจ แยกไปจากเธอ ไม่รักไม่ว่าอย่าย่ามน้ำนาเวลามาเจอ ควงใครให้เห็นหรือเป็นเมียเธอ น้ำตาไหลเออเพราะเธอมา ลวง รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวหนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึง รักจึงมีอันพังลง เลี้ยวไม่ถึงน้ำเหมือนรักหวานกลายเป็นความคม กับกลายเป็นมีดสองคม ฟันจมลงกลางหัวใจ หลบไรหลบได้หลบเธอจากใจ อย่างไรพันนี้ แก็บแล้วไม่จำยี่ทำปลือดีหรือรักคนนี้ ไม่มีบุญ หวังเพียงแต่ว่าชาติหน้าบุญคงเกื้อหนุน ให้พี่โชคดีน้องไม่มีบุญรักเราขาดทุน เพราะคนหลายใจ โอ้ย อารมณ์ดีให้ ต่อไปเป็นสูตรใจละสูตรที่6พี่น้องสูตรที่6เด้อจ้า สูตรที่6นางตัดเอาที่ 059 สองตัวน้องตัดเอาที่59เอ้ยตัดเอาที่09เด้อพี่น้อง เด้อเออเออเออพี่น้อง เออเออพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ย ละนาง โอ้ยไม่ได้จะหัวแต่นั่งแม่ <laughs> โอ้ย เนาะ คือเป็นจังซั่นล่ะแม่ใหญ่เย็นจิตบ่เป็นตาเอาไปทิ่มแล้วบ่ <laughs> โอ้โอ้โตโตโตมาสร้างเป็นแท้ บอกตัวเลขแนวทางอยู่ดีๆจังได๋ก็ไปฮ้องหมอลำเสยเลยโอ้ย มันบ่เอาไปทิ่มแล้วมั้งนี่ <laughs> ฉันเลยว่าสูตรแต่กี้นี่ ฮะ ฮอดสูตรใดแล้วนี่นางสูตรที่6อ๋อ <laughs> จักเป็นจังใด คือทอดอายบ่เศร้า สูตรที่7สาวดำตัดเอาที่407เด้อพี่น้อง407สองตัวก็ตัดเอาที่07เนาะพี่น้องเนาะ จักเป็นจังใด คือฮอดอายบ่เศร้า ยามกินข้าว ยังคิดฮอดเจ้าบ่ลืม ยามฝนตกคิดฮอดแฮงนั่งน้ำตาซึม คิดฮอดบ่ลืมบ่เคยลืมลืมอายจักเทื่อ จักแม่นเป็นหยังคือเป็นจังซี่ กี่เดือนกี่ปีลืมอายบ่ได้ คิดฮอดหลาย คิดฮอดหลายได้ยินบ่ ก่อนนอนยังคิดอ่อนซ้อนเจ้าของ น้ำตาไหลนอง ความฮักมันบ่สมหวัง อ้ายไปมีผู้ใหม่ เอาใจเก่งจนอ้ายหลงทาง คิดพ้ออยากสั่งใจเอ้ยสร้างลืมอ้ายบ่ลง จักเป็นจั่งใด คือคิดฮอด อ้ายบ่เซา ยามกินข้าว ยังคิดฮอดเจ้าบ่ลืม ยามฝนตกคิดฮอดแฮงนั่งน้ำตาซึม คิดฮอดบ่ลืมบ่เคยลืมลืมอ้ายจักเทื่อ จักแม่นเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้กี่เดือนกี่ปีลืมอ้ายบ่ได้ คิดฮอดหลาย คิดฮอดหลายได้ยินบ่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เย ดิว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  ตัดพี่น้องสาวดำตัดเอาที่359เด้อพี่น้อง แล้วก็ตัดเอาเลข2ตัวเอา35ค่ะพี่น้อง อ่ะบัดนี้ก็ไปมาต่อมาก็เป็นสูตรที่9บัดนี้ สูตรที่9สูตรที่9สูตรที่9เด้อพี่น้อง เอามานั่งตัดเอาไปแล้วเนี่ยสูตรที่9นี่ อ๋อนั่งตัดเอาที่405 405พี่น้อง2ตัว บ่ได้เอาตัวนี้ บ่ได้เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาต่อไปก็เป็นสูตรที่10สูตรที่10นั่นก็ตัดเอาที่470ค่ะพี่น้อง2ตัวก็ตัดเอาที่07เนาะพี่น้องเนาะ หมดแล้วพี่น้องตัดแล้วเด้อบัดนี้นั่ง ตัดเอาแล้วจะเอามาเอาแนวมันไปหวานมาเอาแนวขี้คร้านก็ไปไว้แต่ตื่นสวย อันนี้เคยประสานตาอ้าย คืนเดือนหงายฟ้าสว่างตาของนางและอ้ายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปั่นป่วนในอุรา ถึงแม้นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอ้าย ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้าเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ นี่เด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอาเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละคือเลขเด่นเลข40ตัวนั่งตัดเหลือ11ตัวพี่น้อง นี่คือสรุปให้แล้วจ้าพี่น้องเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะขอทุกท่านโชคดีนะคะเป็นวินาทีเงินวินาทีทองมือหวยออกขอทุกท่านโชคดีนะจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นางในเด้อจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเย็นจิตพ่อทีวีหรือว่าสาวดำพารวยที่สิมอบให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาเป็นอันว่าเลขชุดเด่น4ตัวมาครบ3ตัวบนมี10สูตรนั่งเฮ็ดให้แล้วครบ10สูตรเด้องวดที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่แหละ คลิปที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่นะคลิปที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่บัดนี้เป็นคลิปสรุปเด้อจ้ะคือสรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลได้เท่านี้เด้อค่ะเด้อนางสรุปให้ได้11ตัวค่ะ สิเข้าบ่11ตัวในงวดนี้มาเบิ่งพร้อมกันรอลุ้นพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็2บน2ตัวบนและล่างนี่สิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณและสวัสดีจ้า